ผิวส้มนะครับผิวส้มแล้วก็ ใบขัดเดนิม นะครับกันอีก นี่ครับผิวอย่างนี้นะครับเขาชอบมากนะครับใบขัดเดนิมเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับดูตรงนี้นะครับผม มาลอยลองกันเลยไปกันต่อ คือ ทำงานง่ายมากนะครับไม่ต้องลงกระดาษทราย ไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นคือทำความสะอาดผิวงานเสร็จแล้วนะครับ ป้ายยาขัดเข้าไป แล้วก็ ใช้ใบเดนิมในการขัด ผิวส้มหายไปแล้วที่สำคัญนะครับ ไม่ทิ้งรอยขนแมวด้วยนะครับเวลาเก็บงานขั้นตอนต่อไปเนี่ย ง่ายมาก งานหน้าเล็กๆอย่างนี้แบบง่ายเลย เรียบร้อย เห็นไหมครับสุดยอด ตรงนี้ขัดนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนกล้องมาตรงนี้ให้ดู นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยผิวที่ที่ไม่ได้ขัด เป็นผิวส้มแบบนี้เมื่อกี้นะครับอันนี้ไม่ตัดไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเมื่อกี้ที่ขัดไป เห็นไหมครับ ภาพสะท้อนความเงาใสปิ๊งนะครับ ใบขัดเดนิมผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมใบละร้อยกว่าบาท ลิงก์สั่งซื้อในตะกร้าไปตำกันเลยครับผมสวัสดีครับ